Let's just dance, baby, dance again.
เออล้างไป
หายแล้ว เดี๋ยวกูเล่นเคลียร์ก่อน
เอาโทนเอาโทนเออ เข้าไป สวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรเพื่อน
ย้อนมึงยังอยู่อีกเหรอ
ใช่
โอ๊ต เมื่อกี้มึงหลบหรือว่า
หรือว่า อยากกิน
กูลืมอาญา
อืม ตายเนาะ
อ้าวอาญาเอาไม่พาด้วยเอาเป็นพันธมิตรกันเป็นพันธมิตรกัน
She's got me upside down again. Just like a roller coaster, never want it over now.
มันร้อนอะมึงกูไปนั่งอยู่ในห้องแอร์เฉยๆ พอจบ กูไม่ได้อยากรับเลย
แต่ของมึงรับที่เมืองทองปะ
เอ่อรับที่ศูนย์สิริกิติ์
โอ้ เออ
มึงจะรับแล้วเหรอ
ใช่เดือนหน้าก็รับแล้วเนี่ย
อืมกูจำได้ว่ากูไปฉีดฉีดอะไรที่ทำให้หน้าเด็กแค่นั้นแหละ
อืม
โบท็อก
อืม ยินดีด้วยนะเพื่อนเราจบจากมหาลัยเดียวกันกูอยากไปนอนเล่นหอมึงอีก
ไอ้สัตว์กุญแจห้องเอาไปคืนยัง
อุ๊ยไม่รู้แต่กู มีความสุขที่ได้เลี้ยงแมวมึงแล้วแมวมึงก็ใส่เตียงกู เหี้ย
อย่าบูลลี่น้อง
เราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะนะเพื่อน
พาจมไหนนะ ไม่ได้ได้โคไป
จบล่าง
โอ้ยเฮียอยากกินอันนั้นเลยอีแนน
แต่วัน
อะไร
ยำขนมจีนอะ
เดอร์มาโผล่บนเมื่อกี้นี้
โทนโทนโผล่มา
ใช่ไหม มึงมันไม่มีที่ไหนเท่ากับที่นั่น
สวย
ระวังวันเดอร์กลาง
อีกแล้วอ่ะ
จริง
ไม่ต้องตาม
เขาเดือดกันชิบหายเลยเราสองคนคุยเรื่องกินเนี่ย
มันยังเปิดอยู่ปะ
ดีแล้วมันก็เสียสปริง
มึงมันยังเปิดอยู่ปะ
เปิดเปิดเปิดไอ้เหี้ยขายดีจะตายเขาจะเลิกขายทำไม
อุ้ย มึงแล้วกูอะอยากขายแบบ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะขอโทษ
เออไม่เป็นไรเก็บไปเถอะ
เขาเรียกว่าอะไรนะไอไอ
ไม่ใช่อีได
อะไรนะ
อะไรวะ
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนอะ
อันไหนวะ
กูอยากกินเหมือนกันก๋วยเตี๋ยวรถสวน
ก็ร้านนั้นแหละ ร้านข้างๆแถวๆโรงเรียนซอยกอล์ฟอะ
เออกูไม่เคยกินเลยไอ้เหี้ย
มึงอร่อยมากกูอยากทำขายตามเขาเลย
กูแวะที่ไรกูแวะแต่แต่ไอ้ยำขนมจีนนี่เหี้ย
มึงยังอยู่หออยู่ปะ
มันอยู่ไรสัตว์ กูมาอยู่หอที่อื่นละอีแนน
รอตรงนี้ เฮียกลางกลาง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกำลังไป
เออนิดเดียวเอง
เดี๋ยว
ปิดแล้วครับ
เอาจริง
Good night
รอไปครับ เอฟิลโมเม
Good night ครับ Good night จุ๊บจุ๊บ คิดคิด
วิล่าวิล่า
มันมาอเบโซนะ
เธอเธอใจเย็น
ป่ามันอะ
เหี้ย
ไม่เป็นไรหรอกกูโอเคกูโอเค
เออก็แค่โดนทิ้ง
ลองวีล่า
วิล่าวิล่า เอาตัวที่เล่นได้
อยากเอาสปริงมันว่ะ
สวยแม่หลบได้เฟิร์สบาท
มึงอีกแล้วเหรอ
กลับเดี๋ยว โทนเสียฟิกโทนเสียฟิก
บัฟฟ้ายังบัฟฟ้ายัง
อืม
มันเอาแค่มันมันเอาแค่มังกรแล้วมันก็เดินไป
เออต้องโซนฝั่งด้านบนนะถ้าถ้าเพื่อนดึงจากข้างล่าง
บนครึ่งหลอด
อ้าวมีคนล่วงเหรอ
อย่างอย่างจัด ไอ้เหี้ยนี่แช่ง ไอ้ไดมาเก็บแม่งดิ
มึงใจเย็น
โอ้เดี๋ยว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 
แต่อีแนนนี้กว่าแม่งเลย
ดีนะที่โผล่มา
ไม่งั้นนะเท้าคิด
ไม่งั้นโทนยืนอันตีแล้ว
ปุ้ง
นี่ไง สิบวิแป๊บนึง
ๆอ่ะ ยืนในนี้เลย
กูศึกษาก่อนเขาเล่นอาญากันยังไงนะ
มากูมากูมา
เออล้างไป
หายละ เดี๋ยวกูเล่นเคลียร์ก่อน
เอาโทนเอาโทนเออ เข้าไป สวย วีล่าวีล่าวิ่งเบี่ยงเออไปทางนั้น
เฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งกดวิ่งเร็วปะเนี่ย
โอ้โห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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยกมันยกมันยกมัน
มึงทำอะไรเพื่อนกูอีหนังหมา
ย้อน มึงยังอยู่อีกเหรอ
เออมึงรอดได้ไงวะ
ใจกูมันรักนะเพื่อน
ลิงหายอยู่นะ
อืม
เอ้ยลิงคือมึงจะเคลียร์เล่นกับกูอย่างเดียวเลยเหรอมึงมาเป็นเพื่อนกับกูอีกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ชายไอ้ชาย
กูเดินไปนะไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ออกได้ออกได้
มาเกาะกู
ออกได้ออกได้
Your team has destroyed a tower.
ครับบอกแล้วว่ามันล้างได้
มากูเรียกลิงก่อน
วันเดอร์งงเลย
ล้างล้างตอนที่ ล้างตอนที่กำลังจะกลายร่างเป็นไก่ใช่ปะ
ใช่
ใช่ล้างก่อนจะเป็นไก่โอ้โหข้างบนเยอะจัด
แต่เป็นไก่แล้วก็ล้างได้นะ
ยังกดได้
หรอ
ไม่เป็นไร
ใช่ไหม
ใช่ใช่
กูฟิกกูฟิกอยู่ มันใส่ไอตีไปแล้ว
อีไมมาเอากลางดิอุ้ยตกใจ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง กูเคลียร์นี้ก่อน
พอพอไม่มีอันติเลย
บีหลาไหมอีหลาไหม
ดีนะกูออกของกันไว้ก่อนนะสองชิ้นนะไม่งั้นตายห่า
สลับไหม
อืม
เอาไม่เอา
เอา
โอ้วีล่า
เสียแข็งเสียแข็ง
วางวีล่านะ
วีล่าวีล่า
อ่ะกูดึงมา โอ๊ย
สวย
กูไม่มีเลือดเข้านะ
หมดแล้วก็รีหมดแล้วก็รีใจเย็น
ยิงไปยิงไปยิงไปกูกูกูยืนให้มึงอยู่เอาไปไหนแล้วไอ้เหี้ย
ขอเวลาฟาร์มก่อนขอเวลาฟาร์มก่อน
ขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวกูขึ้นบนกัน
For a worthy opponent.
สลับเลยนะ
อืมสลับไปเลย
เดี๋ยวกูขอกลางอีกเว็บนึง เฮ้ยยังไม่มีใครตายเลย
อ่ะเหี้ย
เออใครจะเป็น อ่ะ
เราทักกันแล้วด้วยนะสองคน
ทำไมกูอ่ะ Why me
มาเติม
มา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 
นี่นี่
อีวิล่าแหลมมากอีวิล่าแหลมสุด
โทนอันติ
ลิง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 
ๆมึงตามตามตาม
เออมันเห็นมันเห็น
อีแนนก็คือเหมือนแบบ
ขวาขวาป้อมขวา
ไป
อะไร
ไอ้ตรงกลางอะระวังนะ
เล่นด้วยเฉยๆอ่ะ โอเค
ทำไมมึงว่ากูอีกแล้วล่ะ
ตรงกลางกูไปซ้อน
กูอยากอยู่ด้วยไงเดินสามเดินสาม
อันติละ
ไม่เป็นไรกูล็อกให้ละ ไปถอยไปถอยไป อีเหี้ยกูให้ถอย
กูมาซ้อนแล้ว
อันติอันติ
โอเคมันไป
อื้อหือเย็ดแม่ ไอ้ไอ้ หนูเป็นอะไรหนูอ่ะอีลิงอีลิงรอรับอี
เกาะลิงแล้ว
อืมมานี่เลย
ลิงรอรับ
ครับจังหวะนี้จะเกาะลิง
มึงมานี่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อาญาไปไม่ได้
ไอ้เหี้ยตลก
เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยตกใจ
ตลก เหี้ย ตลกอ่ะ
เขาโลนล่างยังไงก็ตาย
มึงอัดไว้ปะเนี่ย มึงอัดไว้ปะเนี่ย
อ่านไว้ดิ
ตลกอ่ะ
ตกใจเลย
เหลามันเหลาเหลามัน
ไอ้ที่กูยืนอ่ะคือคือกูไม่ได้
มึงยิงมันดิไอ้นี่แม่ง
ยิงแล้ว
อืม
ยิงอีก เดี๋ยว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 รอแม่งแหลมมาก่อน มันจะหนีแม่ง
<laughs>
อืมอืม กูไม่ได้ทำหรอก damage มัวแต่ห่วงแม่งเนี่ย สัตว์ อ่ะช่วยแม่งปาไอ้
โอ้ยอ๋อกวางไอ้เนี่ย
ไม่รู้แต่แต่แต่กูกำลังช็อกช็อตเมื่อกี้อยู่เฮีย คือคือแบบว่าคือสายมันยืดไปแบบ
ไอ้สัตว์
มึงเลยอี
ให้ตายเถอะโซ่กูยาวขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ยโดนไฟ
อีลิงก็คงแบบไอสัตว์อุตส่าห์รอรับ
ตกใจอ่ะ เออ
เฮ้ย
โอ้ย
ถ้ากดอันติมันจะเห็นนะ
อ้าว
อุ้ยทำไมมันเดินไปไวจังวะลิง
ไม่
อ้าว
มันลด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  ให้ตู
<laughs>
โป๊ะหนึ่งดอกไป
เอาเดียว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 
ขอขอใต้ตีนมึงมีแล้ว
เอา
โอเคขอบใจนะ
อีแนนเพื่อน
เดี๋ยวกูจะใช้ให้หนำใจเลย
กันบนอยู่นะกันบนอยู่
ตาย โอ๊ย
เมื่อกี้มึงหลบหรือว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
กันกูอะ
กันแต่ว่ากูลืมไปว่ามันกันไม่ได้
อยากรู้
อืม ไม่ตายหรอก
อ้าวอาญาเอากูไม่ฆ่าด้วยเอาเป็นพันธมิตรกัน
เอาอีกแล้วอะ <laughs>
เป็นพันธมิตรกัน
มึง อย่าทำน้อง
เอออย่าทำน้อง
โอ๊ย โอ๊ยกูไม่ไหวแล้วไปกันนะ
เออไปได้เฮีย
มึงอย่าทำน้องไอ้เหี้ย
กลับกลับกลับ
เหี้ย มึงเหี้ย ไอ้เหี้ย
กลับกลับไอ้เหี้ยมึงไปร่วมแล้วทำไม
โอ้
อีกวางเออ
โอ้ย
อีหน้าอีกวาง มึงฝูงนี้ทำ
อาญามันทำอะไรได้
กูสาบบอกให้กลับ
สงสารนะอีดอก
ขนาดเอาขนาดเอาวันเดอร์มาอยู่หัวกับกูยัง ยังไม่รอดเลยวันเดอร์ล่วงก่อนเพื่อนแล้ว
None shall pass through me.
หยอกหยอก โดนหยอกแรงไปหน่อย
มึงน้องตอมใจเลยเมื่อกี้ไอ้เฮียยืนเฉยเลยสัส
แม่กูอุตส่าห์ปล่อยให้กับกบกูวิ่งมาดุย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  ข้าไปแดกแล้ว
ไม่คือคือกูก็ใจดีด้วยนะแต่ปกติกูฆ่า
กบไม่ใจดี อุ้ยเจอลิงที่พุ่มนี้บ่อยมาก
I just don't want to see the people suffer.
อ้าวมึงอีกแล้วเหรอ
ไปไปเดี๋ยวไปเอาดัก
เดี๋ยวกูต้องโดนตบ
กูรอดกูรอดมึงตาย อีไม้อีไม้ โอ้โหโดนของตีใครก็ได้ช่วยยอนกูด้วยกำลังหนีสุดชีวิตยอนกูกำลังไถกำแพงครับยอนกูเลยวีล่าจะยังไงวีล่าจะยังไงวีล่าจะยังไงไม่จบครับ เจอจ่ายแต่ไม่จบ อีล่ามันน่ามากเลยจริง
<laughs> ไม่เอาแล้ววันเดอร์บอกกูไม่เอาแล้ว
<laughs> มันจะกะเอามาเก็บมึงแหละว่ามึงลิงศูนย์สี่หนึ่ง
มึงอย่าทัก
อาญาศูนย์สามหนึ่ง
แล้วก็ช่างทำกับอาญาได้ลงคอ
ไม่กลัวไปโซ่แน่เลย
เพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่าอันติลูบูอ่ะ
อ๋อไม่ว่ะ
อันติลูบูแก้อาญาได้
ทำไม
มันฟิกมันฟิก
ทำไมวะ
I never fight just for the sake of fighting.
โทนแตกนะโทนแตก
บนล่างมาอยู่
แต่ลิงยังไม่แตกนะ
ระวังลิงระวังลิง หาเลือดก่อนทำกลางได้ทำเลยนะลิงอยู่บน
แล้วใครก็ปล่อยดาร์กอย่างนี้นะ
เออ
วางวาง
มันจะมี
เออเอ้า
โอ้ยเฮีย
ดาร์กดีอย่างแรง
ป้อมหรือเปล่า
อ่ะเหรอไม่ใช่ใช่ ลิงลิงรอทุบลิงรอทุบ
ชุบแล้วชุบแล้ว
ลิงถ้าเกิดเล่นไม่เป็นอ่ะไปดูช่องเพื่อนเราได้นะ
<laughs> ไม่ต้องโฆษณาช่องกูอีกซะ
<laughs> โอ้ย
หามานากัน
ไอ้ไดไอ้ชาย
โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยเพื่อน
อ่ะกูตายด้วยเลย
<laughs>
อืม
เก็บ
ใช่
แอบรัก
ดาร์กได้ก็
กู
กูเหรอไอ้
เขาก็เล่นง่าย
มึงแต่ว่ามันยังเก็บไม่ได้ไงมึงอย่ามั่นหน้าได้ไหมของมึงยังแบบ
เขาพยายามสุดชีวิตแล้วมึงเห็นไหมนะ
ไอ้เหี้ย <laughs> กูเห็นกูเห็นกูอยู่กับยีไม้เกือบทุกที่ตัวเอชั่น แล้วแม่งก็ตายทุกครั้ง
เหลือแค่ป้อมล่างอันนี้
ลิงอยู่ตรงนี้ตลอด
เอออยู่แต่พุ่มเดิมๆแถวเดิม
And I protect her.
โอเคไม่มี
มันน่าจะเคลียร์คลิปได้ก่อน เดี๋ยวรอดาร์กก็ได้ แล้วเราก็ต้องไปทำคลิปใหม่
ๆอ่ะ ไม่หรอกกูว่าทีมมันบาง
ดูยอนกูห้าวจังเลยนะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเจอใจจบ เอาอีกแล้ว
อ่าเรียบร้อยหนึ่งหนอ
ไฟได้ไฟได้ไฟได้ยืนรับอยู่ยืนรับอยู่เออ อย่าฆ่าน้อง อย่าฆ่าน้อง <laughs> พวกคนเลว
ลอย
มึงตีกันเลยกูจะว้ากลับบ้านแหละ
พวกเลวไปฆ่าน้อง
เฮ้ยลูบูสายจอดร้อยนะเนี่ย
แล้วตอนมึงโดนน้องตบหัวละไอสัตว์
แรงเฉย
คือตอนกูเล่นอาญาไม่เห็นมีใครใจดีกับกูบ้างเลย
<laughs> กูก็อยากจะดูอ่ะนะ <laughs>
ทำไม
มึงเห็นกูวิ่งมึงมึงเห็นกูวิ่งดุกดิกบ้างไหม
โอ้โหทำ damage แล้วสามสี่จุดห้า
กูอยาก
Let's get it. Yeah. Suck it up, life's tough, we know that. Someone's got better stuff and get